สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะมาดูดวงความรักนะคะ ว่าตอนนี้ ใครกำลังคลั่งรักคุณคิดถึงคุณอย่างหนักนะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ใครกำลังคลั่งรักคุณอย่างหนัก ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ Merry Christmas นะ Happy New Year นะคะ ว้าว คนที่กำลังคลั่งรักคุณอย่างหนักคนนี้กำลังสับสนวุ่นวายหัวใจอย่างมากนะคะเออเหมือนกินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> นะกำลังตัดสินใจอยู่ครุ่นคิดอยู่นะคะเกี่ยวกับคุณนั่นแหละ คนนี้จะเป็น energy ของชาวธาตุลมนะคะโดดเด่นจะเป็นตุลธนู นะธาตุลมธาตุไฟโดดเด่นนะคะ ตอนนี้เขากำลังวางแผนหรือว่าจัดการกับระบบชีวิตของเขาอยู่นะคนคนนี้แบบอาจจะบีซี่วุ่นวายเยอะมากในเรื่องของการงาน แต่เขาคิดถึงคุณมากนะคะคิดถึงมากมายเลยทีเดียวเห็นไหม อืม คิดถึงเหงาคิดถึงอืมอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันมันมีความรู้สึกคิดถึงนึกถึงอยากทำอะไรอย่างเงี้ยอืมเพื่อเรามีการอยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณจริงๆด้วยเห็นไหมคนนี้คลั่งรักคุณมากนะคะ มีการคิดว่าอยากจะแบบเอ๊ะหาของขวัญอะไรให้เราเนาะที่เราจะถูกใจจะเซอร์ไพรส์คุณจะชอบหรือเปล่าแบบอยากจะเอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยเออมีความแบบโรแมนติกนะคะคนนี้มีความโรแมนติก มาดูสิคะว่า เขาคนนี้นะคะมีความคิดถึงอะไรในตัวคุณ ที่คลั่งขนาดนี้ เขารอคอยคุณค่ะ รอคอยคุณส่งสัญญาณ รอคอยแบบว่าจังหวะที่คุณจะเซเยส นะคะ ดูสิ เขารักคุณค่ะเอาตรงๆเลยนะไพ่นี้ขึ้นหมอโบจะบอกว่าเอาตรงๆเขารักคุณนะคะเต็มเต็มที่เลยอะรอที่จะแบบว่าให้เธอยอมรับรักฉันรอที่จะปลูกดอกรัก <laughs> นะคะเขาคลั่งรักคุณนะคะเขามีความรักอยู่เต็มถ้วยเต็มเต็มแก้วเลยเนี่ยหนึ่งถ้วยนะมามอบให้คุณ เออเขาอยากจะให้คุณแบบครอบครองนะคะแล้วก็อยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณเพราะว่าเป็นสี่คทานะคะเลิศมากอยากจะมีแบบมีการคิดแล้วแบบเอออยากจะไปแบบ adventure ด้วยกัน <laughs> ออกเดทด้วยกันหรืออยากจะมีความแบบสัมพันธ์ที่มั่นคงนะอะไรอย่างเงี้ยผูกพันนะอยากผูกพันนะคะ อยากผูกพัน คลั่งรักมาก เอาล่ะค่ะแต่สิ่งที่เขากลัวที่สุดเขากลัวเขากลัวคุณเปลี่ยนใจ นะ เขากลัวคุณเปลี่ยนใจ นี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณนะคะ Hermit ขึ้นมาเขาอยาก เขาส่องคุณนะอืมถามว่าเขาส่องคุณไหมเขาส่องคุณ Hermit ขึ้นมานะคะเขาอยากที่จะแบบว่า มีคุณกับเขาเนี่ยไปนานๆนะคะแล้วก็อยู่ในโหมดของคำว่า อ่า คบหาดูใจหรือว่าเป็นคนรักที่แบบรู้ใจกันอย่างเงี้ยนะคะไปนานๆมาดูสิคะว่า ความแบบสวีทระดับไหนนะคะที่เขาคลั่งในตัวคุณ ความสวีทระดับไหนที่เขาคลั่งในตัวคุณค่ะโอ้โหสุดยอดมาก นะคะ อันนี้เป็น Page of Cup ขึ้นมา ความเซอร์ไพรส์ ความน่ารักนะคะ เขาแบบคิดถึงความน่ารักของคุณเสมอ อยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณเสมอนะคะ แล้วก็มีความแบบเอ็นดูคุณเสมออย่างเงี้ย อืม รู้สึกว่าคุณเป็นแบบแรงบันดาลใจให้เขา เป็นกำลังใจให้เขา อยากจะเจอหน้าคุณ อยากจะมองคุณ นี่แหละระดับนี้เลยนะคะ แล้วก็มีการ manifest มีการ manifest ถึงคุณด้วยอะ เออ ขอพรด้วยอะ ขออธิษฐานด้วยอะ ไม่รู้ว่าไปขอมากี่พระแม่ หรือกี่ที่แล้วนะคะ manifest ถึงคุณ อธิษฐานขอพรกับดวงดาวอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คนนี้เป็นคู่ฉัน นี่คือเขาคลั่งคุณมาก เขาหวังดีกับคุณมาก ที่สำคัญเขาส่องคุณสุดๆ ส่อง story ส่อง ไอ จี ส่อง how look ส่องแบบ เธอแต่งตัวอะไรยังไง มีใครมาเม้นเธอหรือเปล่า มีใครมากดไลค์หรือเปล่า เขาส่องคุณอย่างแรงนะคะ สุดๆนะคนนี้นะคะ มีความเป็นคำว่า soulmate นะคะ เป็นแรงดึงดูดของคุณนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณแบบว่าเปิดโอกาสให้เขา คนนี้เขา manifest คุณเป็นไปได้ที่แบบว่าคุณกับเขาแบบจะ perfect มากนะคะ คนนี้คลั่งรัก แล้วก็อยากที่จะแบบมาปลูกต้นรักนะคะ มันไม่มีอะไรบังเอิญอ่ะคุณ เป็นสองถ้วย คือสัญญาใจจากอดีตชาตินะคะ นี่ที่ผูกพันกันมาก่อน มาตามหากันจนเจอนะ คู่รักจากอดีตชาตินะ คนคนนี้นะคะอ่ะถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร สายคลั่งรักคนนี้ เขาอยากจะมี commitment นะคะ เขาอยากจะเป็นแบบส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ support คุณดูแลคุณนะคะ สามเหรียญเป็นไพ่การ support แล้วก็แบบการเรียนรู้ ดังนั้นเขาอยากจะรู้จักคุณให้แบบดีมาก แล้วอยากจะให้คุณรู้จักเขาด้วย ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่อยากอกหักค่ะ อืม เขาไม่อยากอกหัก เขาไม่อยากเจ็บนะคะ เขาไม่อยาก hurt น่ะ อืม แล้วเขาคลั่งคุณมาก เขาหลงเสน่ห์คุณไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของคุณหรือว่าทัศนคติของคุณอีกสองใบค่ะ เขา <laughs> อยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณเป็น The Emperor ถึงขั้นอยากครอบครองนะคะ หึงหวงด้วย สิบดาบ เขามีความกลัวอย่างมากนะคะ กลัวที่จะสูญเสียคุณ กลัว กลัวที่จะเจ็บ กลัวจาก กลัวความเจ้าชู้นะคะ เออ เพราะว่าเขาคลั่งคุณมาก เขาแบบ คือความคลั่งไคล้ ความต้องการ ความลุ่มหลง มีทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งที่คนที่คลั่งแบบนี้กลัวคือกลัวความเจ็บค่ะ อืม กลัวการถูกทิ้ง เอาละค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอให้โชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เลิฟๆค่ะ